นายกเมินวิโรธยื่นสอบตัวพีเอ็นยันทำถูกกฎหมายเตรียมส่งคนคุยเจราจาม็อบต้านคาสิโนนายกโต้เดือดปมตัวพีเอ็นล้านไม่เลี่ยงภาษีส่งคนเจราจาม็อบค้านเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ชี้ชัดพื้นที่คาสิโน10%เอร์เซจากการณีที่นายวิโรธลัคนาอดิสรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสอสอพักเก้าไกลได้ยื่นเรื่องให้กรมสรรพากรตรวจสอบการใช้ตัวสัญญาใช้เงิน P n ในการซื้อหุ้นหรือทรัพย์สินใดๆซึ่งเกี่ยวข้องกับนางสาวแพทองทานชินวัตรนายกรัฐมนตรีนั้นนางสาวแพทองทานได้ให้สัมภาษณ์ตอบโต้ประเด็นดังกล่าวโดยยืนยันว่าการดำเนินการทุกอย่างเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายและพร้อมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยกล่าวว่าก็ให้เขาไปยื่นทราบอยู่แล้วว่าต้องไปยื่นก็ยื่นไม่เป็นอะไร อย่างที่ตนชี้แจงในสภาว,ว่าทำทุกอย่างถูกต้องอยู่แล้วนางสาวแพททองทานยังเน้นย้ำถึงประเด็นการเลี่ยงภาษีโดยกล่าวว่ามันจะหนีภาษีได้อย่างไรยังไม่มีการจ่ายตังเลยต้องจ่ายก่อนถึงจะคิดภาษีได้และภาษีต้องเกิดจากกำไรด้วยซ้ำอันนี้คือข้อที่ชัดเจนอยู่แล้วนักวิชาการก็ออกมาพูดนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกรณีที่คณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรี ได้มีมติเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex ซซึ่งนำไปสู่การแสดงความไม่เห็นด้วยและเตรียมยกระดับการชุมนุมของกลุ่มผู้คัดค้านโดยนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงประเด็นนี้ว่า นางสาวแพทองทานได้อธิบายเพิ่มเติมเ,มเกี่ยวกับสัดส่วน10%ที่กล่าวถึงในร่างพรบว่าหมายถึงสัดส่วนพื้นที่ที่จะใช้สำหรับคาสิโนในโครงการ e n t เตอร์เทนเมนต์คอมเทั้งหมดไม่ใช่สัดส่วนของเงินลงทุนและย้ำว่ารัฐบาลพร้อมที่จะส่งตัวแทนไปพูดคุยเจรจาทำความเข้าใจกับกลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์ความขัดแย้งบานปลาย นายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงทำเลที่ตั้งของโครงการเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ด้วยว่าขณะนี้ยังไม่มีการกำหนดพื้นที่ที่แน่นอนโดยจะพิจารณาความเหมาะสมเป็นรายพื้นที่ไปและจะเริ่มดำเนินการตามขั้นตอนแรกก่อนหากเห็นว่ามีประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคมจึงจะพิจารณาขยายไปยังพื้นที่อื่นต่อไป นางสาวแพทองทานยังเน้นย้ำถึงความโปร่งใสในการดำเนินงานของรัฐบาลและยืนยันว่ารัฐบาลไม่มีเจตนาที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนใดๆในการผลักดันโครงการนี้